ล่าสุดเปิดกลุ่มตกหล่นเดียวที่กำลังจะโอนเงิน5,000บาทให้ไม่ต้องห่วงเช็คได้เลยวันนี้เมื่อวันที่1พฤษภาคมปี2563ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน5,000บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน2.6ล้านรายภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมโดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินครบ2เดือนคือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน 1,000 0บาทโดยจะเริ่มโอนเงินให้ในวันที่5พฤษภาคมปี2 5 6 3เนื่องจากวันที่1 4ถึง4พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการโดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ w w w ร์ไว t เวบเราไม่ทิ้งการ .com หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ5,000บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งการมีดังนี้1เช็คสถานะเราไม่ทิ้งการได้ที่เว็บไซต์ Www เราไม่ทิ้งการ .com 2กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ3ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพทพ์ที่ใช้ในการลงทะเบียนวันเดือนปีเกิดจากนั้น4ระบบจะแจ้งว่า าขณะนี้กําลังดําเนินการอยู่ในขั้นตอนใดสําหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเช่านั้นจะสามารถตรวจสอบสถานะได้โดยล่าสุดคณะกรรมการดูแลผู้ได้รับเงินเตรียมพิจารณาพรุ่งนี้เพื่อให้สิทธิ์รับเงิน5,000บาทแก่กลุ่มที่ยังตกหล่นอาทกิกลุ่มปอบ,บางคนพิการคนสูงอายุข่าวดีมาอีกแล้วค่ะครังเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้งคุณสมบัติผ่านรอรับเงินได้เลย เมื่อวันที่1พฤษภาคมปี25ง3รผู้สื่อข่าวรายงานว่านายระบวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้เปิดเผยว่ามาตรการช่วยเหลือ5,000บาทหลังดำเนินการมาแล้วครบ1เดือนมีจำนวนการลงทะเบียนผ่านเวอร์ไวเว็บเราไม่ทิ้งการดอทคอมรวมทั้งสิ้น28.8ล้านรายซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่22เมษายนที่ผ่านมาโดยในจำนวนนี้เมื่อหัก การลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้วคงเหลือผู้ลงทะเบียน24ล้านรายพบว่าผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง1.7ล้านรายคงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามักเกณฑ์จำนวน22.3ล้านราย โดยมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการ5,000บาทจำนวนทั้งสิ้นประมาณ16ล้านรายทางนี้มีผู้ผ่ผานเกณฑ์แล้วจำนวน10.6ล้านรายและกระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว7.5ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่8ถึง29เมษายนปี2563และในวันที่30เมษายนปี2563จะโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์อีก480,000รายส่วนที่เหลืออีก2.6ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมปี63ให้เสร็จสิ้นซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนรวมเป็น2เดือนจำนวน10,000บาท โดยวันที่1พฤษภาค,คมนี้เวอร์ไวด์เว็บเราไม่ทิ้งการดอทคอมจะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิอีกครั้งเพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจสามารถเข้ามาทบทวนสิทธิ์หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุก็สามารถรอรับเงิน5,000บาทได้ในละ้วะลนกล่าวล่าสุดกระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้รับเงิน5,000บาท เมื่อวันที่1พฤษภาคมปี2 5 6 3ผู้สื่อข่าวรายง,งานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน5,000บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน2.6ล้านรายภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมโดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ2เดือนคือรอบเดือนเมษาย,ยนและเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน10,000บาทโดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่ 5พฤษภาคมปี2 5 6 3เนื่องจากวันที่1ถึง4พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการโดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ5,000บาทสำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www.web วเว็เราไม่ทิ้งกัน .com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบนะียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้หมายเลขแบบประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนวันเดือนปีเกิด 4. จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรอไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้นจะสามารถตรวจสอบสถานะได้และหลายคนก็ต่างสงสัยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน5,000บาทนั้นเมื่อไหร่เงินจะเข้าโดยล่าสุดทาง Facebook กรุงไทยแครได้ระบุว่า ไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลงังทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างเร็วที่สุดแต่หากท่านตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขทางเพจบอกว่าให้รอโอนเงิน ล่าสุดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมเงินเข้า3วันทีมข่าวได้รับรายง,งานว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเตรียมเช็คปฏิทินเงินเข้าเดือนพฤษภาคมปี63ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้างตามมาชมกันเลยจา้าเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี25 6 3รเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ200-300ถึงรบาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ500บาทต่อเดือนวงเงินซื้อกาซหุงต้ม45บาท45บาท3เดือนรูดลดค่ากาได้1ครั้งเงินเข้าบัตสวัสดิการแห่งรัฐวันที่15พฤษภาคมปี63ผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน50ถึง100บาทตามเกณฑ์รายได้รายได้0ย์ถึง สามหมบาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ100บาทรายได้31มหมถึงหนึ่งแสนบาทจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ50บาทเงินคืนภาษี5ร์เซผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้วใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแบซต5%คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายเช่นจ่ายพันบาท1น0ร100บาทคืนแบต5%เข้าบัตร5บาทจ่ายพันบร500บาทคืนแบเต์ เข้าบัตร25บาทจ่ายผ่านบัตร1000บาท, 1, บาทคืนแวด5%าเเซเข้าบัตร50าบบาท,บาทเงินเข้าบัตรสุดการแห่งรัฐวันที่18พฤษภาคมปี25 6 3รเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ1 0 0รบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสุดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยและครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ได้ไม่เกินคนละ230บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสุดการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิเรียบร้อยและครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดส่วนผู้ถือบัตรสุดการแห่งรัฐบัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ mea สำหรับการชำระค่าเงินไฟฟ้า กับการไฟฟ้านครหลวงนั้นผู้ถือบัตรสสริการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อนจากนั้นกรมชีกลางจะโอนเงินผ่านบาัตรสสริการแห่งรัฐคืนในภายหลังล่าสุดกะยศให้เงินสูงสุด3,000บาทต่อเดือนเยียวยา กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยอเข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 <c oughs> ปรับเกณฑ์รายได,ได้ครอบครัวผู้กู้เป็น3.6แสนต่อปีพร้อมเพิ่มค่าครองชีพให้ทุกระดับสูงสุดได้เดือนละ3,000บาทเมื่อวันที่30เมษายนสำนักข่าวได้รายง,งานว่าใน,ในายชัยนรงค์ กัดชปานันผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยสอเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด1 9ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและค่าใช้ใจ่ายในการดำรงชีพของประชาชนจำนวนมากกองทุนขอยืนยันว่าผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องเป็นกงนังวล ว่าจะไม่มีเงินสูงให้ลูกหลานได้เรียนเนื่องจากกองทุนมีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเรียนอย่างแน่นอนโดยในปีการศึกษา2 5 6 3รกองทุนได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จากเดิมรายได้ไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทต่อปีเป็นไม่เกิน3 6 0 0 0 0บาทต่อปีอีกทั้งกองทุนได้มีการปรับเพิ่มค่าของชีพรายเดือนให้ผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาอีกรายละ600บาทต่อเดือน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม1,200บาทเป็น1,800บาทต่อเดือนส่วนระดับปวชปวสปริญญาตรีจากเดิม2,400บาทเป็น3,000บาทต่อเดือนนายชัยนรงค์บอกด้วยว่านักเรียนนักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสทางศึกษาเพื่อต่อย,ยอดสู่สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักโดยเฉพาะสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒน,นาทุนมนุษย์ เพื่อรองรับ10อุตสาหกรรมเป้าหมายและ3โครงสร้างพื้นฐานโดยให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา2562ถึง2566เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนดจะคิดดอกเบี้ยอัตราไม่เกินร้อยละ0.5ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ30สำหรับผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษา,กษาจะได้ส่วนลดเงินต้น